สวัสดียินดีต้อนรับสู่เป็นเกมอยู่นะฮะ วันนี้เราจะมาเล่น roblox map ชื่อว่าอะไรไม่รู้ <laughs> ไม่รู้นะฮะ เราก็จะมา เป็น map ระบบสุริยะสร้างดาวเคราะห์อะไรอย่างเงี้ย โอเคเราก็ map แล้วเราเป็น ดาวเคราะห์หิน โง่ๆเอ้ย เป็นดาวเคราะห์หิน นี่แหละ เราจะทำให้ดาวตรงเนี้ย เราทำให้ดาวตรงนี้ได้หรอวะ ดาวขนาดเล็ก เอาดาวขนาดกลาง ฟาเรนไฮต์ อุ้ยอันนี้ 93 องศาเซลเซียสน่าจะร้อนไป ทำไมมัน มันนิ่งกันหมดวะ แสดงโซนที่อยู่อาศัย สีเขียวคือ โซนที่อาศัยได้ โหดาวน้ำเปล่าเนี่ย เอ้า แค่นี้แบบนี้ อุณหภูมิ31องศาแล้ว ตรงเนี้ยอุ้ย25สมบูรณ์แบบแต่ไม่มีน้ำหรืออะไรเลย ดาวก็เป็นอย่างนี้อยู่นะ เราจะทำให้ดาวเนี่ยมีสิ่งมีชีวิต ขนาดกลาง เอ้ามันอยู่บนนี้อยู่ตรงนี้นี่ไง อุณหภูมิ93องศาเซลเซียส อุ้ย38องศาละ น้ำนี่อันนี้คือสมบูรณ์ที่สุด แล้วเราจะหาน้ำที่ไหน โอ้หาน้ำที่ไหนหรือว่ามัน ดาวเพลงมัน หาดาวที่ไหนดีเนี่ย ไม่มีน้ำ ชั้นบรรยากาศก็ไม่มีเลย เฮ้ยนี่ไงเริ่มมีน้ำละ ชั้นบรรยากาศ อันนี้เป็นดาวที่ มี อันนี้เราเริ่มมีน้ำแล้วอุณหภูมิ24องศาเซลเซียส มันชอบมืดอะ นี่คือดาวของเรานะฮะ โอ้ นี่ก้อนเมฆก้อนใหญ่มาก ไม่ต้องคือมัน อันนี้ไป เฮ้ยประชากรเริ่มมาแล้วทุกคน73 78 125 178ตอนนี้เรามีอุณหภูมิ21องศาละ22องศา ประชากร700แล้ว800น่าจะล้านมั้งเป็นล้านอะ ที่เราเริ่มมีน้ำเลย รูปแบบชีวิตเติบโตในวิวัฒน์ ในวัด รูปแบบชีวิตรู้ว่าสงครามภายใน และทำศัตรูมากมาย นี่คือโลกเรานะฮะ พวกเขารู้วิธีเลี้ยงและเชื่อง คือโอ้ย สัตว์ มาเชื่องโอ้ยเดา ประชากร 6,000 คนแล้วทุกคน อาจจะเป็นล้านเลยก็ได้ อะไรวะอ่ะไม่ใช่ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก โอ้ยหมู่บ้านมีหมู่บ้านแล้วเหรอ โลกยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะ เดินไปรอบๆก่อนนี่คือดวงอาทิตย์ อันนี้คือสุริยุปราคาไม่ได้ หมู่บ้านเริ่มเติบโตขึ้นเป็นเมืองเล็กๆและ รูปแบบสิ่งมีชีวิต รูปแบบชีวิตเริ่มซื้อขาย นี่ดาวของเราประชากร10,000 คนแล้ว เดี๋ยวทำไม รูปแบบชีวิตสร้างศัตรูมากมายก็อย่าหาแล้วเราเป็นคนต่างดาวนะมันออกเสียงไม่ได้จริงๆ ตรงนี้ เอ้ยนี่ไงอันนี้คือเมืองใช่เมืองเมื่อกี้เห็นเมืองอยู่ นี่คือเมือง ใช่เมือง เมื่อไหร่มันจะไปต่อ เริ่มมีเมืองนะฮะ โอ้ พวกเขาสงสัยเกี่ยวกับท้องฟ้าในเวลากลางคืนและใช้เทคโนโลยีขั้นพื้นฐานเพื่อดูดาว ก็มีแค่ดวงอาทิตย์นะที่เหลือไม่มีอะไรเลยว่างเปล่า เราไม่ได้อยู่ในคนเดียวเนี่ยเราอยู่หลายคนเลย ประชากร40,000 คนละมัน ขึ้นเฮ้ยเมืองตอนนี้เริ่มมีเมืองเต็มแล้ว แล้วเริ่มมีเมืองอะมีหลายแห่ง แต่โลกมันจะร้อนขึ้นเรื่อยๆในอุ้ยยุงกัด เอ้ยรูปแบบของชีวิตตอนนี้ค่อนข้างสงบและสามารถมุ่งเน้นไปทางที่ความบันเทิง โอ้ตอนอุ้ยประชากร60,000 คนแล้วทุกคนน้ำ13,000เป็นลิตรนับเป็นลิตรหรืออะไรไม่รู้ ดาวคือยังเหมือนเดิมเลย น้ำระเหยไปไม่ได้นะ เฮ้ย เมื่อไหร่มันจะไปต่อวะเนี่ย โอ้โห ดูดิ ทุกคน เมือง เอ้ย เมืองมันสร้างขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่า หรือว่า เราตาฝาด เฮ้ย เมืองเต็มเลย เราต้อง ก็แค่รอโคจรรอบดวงอาทิตย์ นี่คือสุริยุปราคา นี่คือดวงจันทร์ อันนี้สุริยุปราคาวงแหวน
ข้าวสารนี่ไป
โอ้โห เทคโนโลยีเมื่อไหร่มันจะไปไกลสุดวะเนี่ย
ก็ได้ที่
ไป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 ต่อไป
ซื้อกินกันนะ
เฮ้ย ประชากร100,000 คน
ที่ไหน
ตอนนี้พวกเขาค่อนข้างฉลาดและพวกเขาสร้างโรงงานและเครื่องจักรเพื่อผลิตล้อและอาวุธ โอ้โห เริ่มประชากร100,000 คนละ เราคิดว่าดาวของเราจะมีประชากรถึง1 ล้านคนหรือเปล่า โอ้โห ตอนนี้เมืองเริ่มเยอะมาก เป็นดาวขนาดเล็กนี่ ใช่ เป็นดาวขนาดเล็ก
นั่นเหรอตั้งหุ่นลัง
อันนี้คือเขตที่อยู่อาศัย อันนี้คือ
มึงมาที่
เมื่อไหร่มันจะไปต่อเนี่ย เขาจะ โอ้ยดาวหมุน ไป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  พวกเขาเข้าสู่ยุคอวกาศและสร้างสถานีอวกาศแห่งแรกของพวกเขาที่โคจรรอบดาวบ้านของเฮ้ย ตอนนี้เริ่มมีสถานีอวกาศละ นี่น่ารักจัง ปิดโซนดีกว่า เออ เราจะเพิ่มอะไรดี ดวงจันทร์ไหม
ขายเขาแก่
ดวงจันทร์
ไอ้
ดวงจันทร์
กินวันขาย
ดวงจันทร์ห้าลูกพอ
ขายเหรอค่ะ
กระแสน้ำขึ้นน้ำลงคือมหาศาล โอ้ อันนี้คือดวงจันทร์นะฮะ
เตะ
เฮ้ย มันดูว่างเปล่ามาก
เตะ
ขายที่นี่เป็นขาย
ยุคอวกาศเหมือนเดิม จะได้มองเห็นได้ไงอยู่นี่ โอ้โห เมืองเต็มเลย ตอนนี้เริ่มมีสถานีอวกาศเต็มเลยตอนนี้ ดูคลิปเพลินๆไป จากตอนแรกเป็นเราหินกากๆเอง เออแล้วมันสามารถเปลี่ยนอันนี้ได้ อุ้ย กัดอีกแล้ว เออ วงแหวน เพิ่มมาหนึ่งอุ้ย สวยงาม สีชมพูไม่เอาอ่ะ มันได้แค่สีชมพูก็เอาไป เออ นี่คือดาวนะฮะ ดาวของเรา เออ ส่วนเนาะ ตอนนี้เริ่ม
แล้วเอามาเนี่ย
ล้ำสมัยแล้ว
เออมันรักเอา
แต่ก็จะถึงวันสิ้นโลกนะฮะ
มา มันรักเอาคือ
วันสิ้นโลกใกล้มาถึง
มาหุ่นละ
เออ
แล้วมาไว้นี่
เออมันเอามาคือ
หืม
จริงอ่ะ
ฮะ
มาหือ
ตอนนี้โลกเราเริ่มร้อนแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในยุคความอบอุ่น
ข้าวหวาน
โอ้ย ประชากรลดลงแล้วเนื่องจากอากาศร้อนเกินไปตอนนี้น้ำแห้ง
อืม
ดวงอาทิตย์เริ่มกลายเป็นดาวยักษ์แดงนะฮะ
น่าฮักดี
จากดาวยักษ์แดงตอนนี้อุณหภูมิ200นะฮะ
ฮักดี
ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ตอนนี้เริ่มพุ่งแล้วฮะพุ่งไปหาดวงอาทิตย์แล้ว ทำให้ร้อนอยู่316องศาเซลเซียส เริ่มชนนะฮะชนแล้วฮะโอ้ใกล้ชนแล้วฮะดาวยักษ์แดงโอ้427แล้วอุณหภูมิดาวศุกร์เลยทีนะ เกมแหลกแน่นอนอ่ะ โอ้ยตูมโอ้โห โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามถึง200คนนะฮะ200 Subscribe นะโอเคแค่นี้บ๊ายบายนะฮะ